คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้อยู่กับน้องมหาอีกแล้วนะวันนี้เนี่ยเรามาตามกับเกมมาจองเว2อีกแล้วนะทุน159 บาท วันนี้เนี่ยเทคนิคก็เป็นการไล่ bet 1 bet 2 bet 3ชิวๆไปทุกคนวันนี้เทคนิคอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาแต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะใช้เทคนิคนี้ได้ผลกันนะก็มันเป็นการไล่แบบไม่ได้แบบ bet สูงทุนสูงอะนะเล่นตามกันได้แล้วนะและใครที่อยากจะตามตัวกลุ่มตามอัตราการแตกที่ผมตามมาเหมือนกันในวันนี้เนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้นะครับผมนะก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วนะไป159 บาทตรงตัวเป๊ะๆเริ่มแรกเปิด bet 1 auto 10ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากดมือแล้วนะ คือมันไม่แน่ไม่นอนเนี่ยคือเราเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าเฮ้ย bet ไหนเนี่ยจะแตกหนักหรือแตกน้อยนะบางครั้งเนี่ยผมเล่น bet 1 bet 2 bet 3ไม่แตกผมก็ต้องย้าย bet แล้วนะคือเราจะไปย้ำมันก็ไม่มีประโยชน์นะ ย้ำไปมันก็มีแต่เสียเราก็ต้องหา วิธีปรับเปลี่ยนไปคือเล่นสล็อตเนี่ย มันไม่ได้แบบเขาเรียกว่า ไม่ได้ล็อกเทคนิคว่าต้องเล่นเทคนิคนี้ต้องเล่น bet นี้นะมึงถึงจะแตกอย่างเดียวรู้นะคือมันเหมือนอารมณ์แบบ ไหลอะทุกคนมันต้องไหลให้ได้อะ อารมณ์แบบไหลๆไปมันมาเทคนิคยังไง เฮ้ยแนวโน้มมันไปทาง bet ไหนเอากด bet ไหนแตกดีก็ลองเล่น bet นั้นไปก่อนไหลตามมันไปเรื่อยๆอย่าไปแบบแข็งใส่มันนะ ถ้าเราไปแข็งใส่มันก่อนเนี่ยมันแข็งใส่เราแดกหมดเคยเจอแล้วนะคือแบบ ผมมีเทคนิคนี้นะผมจะเล่นเทคนิคเนี้ยจะกดแต่แบบเนี้ย ไม่รอดเว้ยทุกคนแม่งไม่รอดจริงๆคือพยายามแล้วไม่ใช่รอบเดียวด้วยนะ2 รอบ 3 รอบได้แล้วนะตอนนั้นเล่นทุนเท่าไหร่วะ100แต่เล่นแต่ bet 35อู้ยกดแบบ ตายห่าแล้วนะคือแม่งอยากจะยัดทีเดียวเป็นพันไปเลยเล่นแม่งให้จบไปเลยให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยทุกคนนะ คือไม่มาจริงไม่มาผมก็ไม่ลงแล้วคลิปนะวันนั้นนะไม่ลงไม่มีคลิปลงเลยฮะ ไม่ได้เล่นเลย ก็ปล่อยไปงั้นอ่ะ bet 1หอมปากหอมคอก็ หอมปากมากทุกนะ <laughs> ลงมาหายไป20 กว่าบาทแล้วอ่ะไป2 auto 10กดมือต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะไล่วนไปเรื่อยๆไม่ได้เล่น bet สูงนะทุกนะวันนี้วางใจกันได้นะสำหรับคนทุนนงทุนน้อย
东园一点红。二条。三筒。全中。
สวย มาทุกนะกดมือกันต่อไป2
娃娃。
โอ้ไม่มาแล้วนะเป็นสองอ่ะเหลือไว้ให้เล่นเป็นสามบ้างนะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ย บักปอบ ไม่มาแล้วนะไป ไม่มาเลยทุกคน นั่นแหละฟรีมาฟรีมาฟรีมาอะ โอ้ยชิบหายกดมือได้แล้วนะไปต่อ เอ้ยมันจะไม่มาจริงเหรอทุกคน เอ้ยนั่นแหละ นั่นแหละ150 บาท
东园一点红，
โอ้โหทุกคน ไม่มาจริงว่ะเฮ้ยเดี๋ยววกกลับเบ็ดหนึ่งใหม่ทุกคน ไม่มาก็ถอยใหม่แต่ว่าเอ้ยกำไรอยู่นะเมื่อกี้คอมโบก็มาอยู่แล้วนะกดมือต่อ
东园一点红，
ไม่มาว่ะทุกคน นั่นแหละโอ้ยแล้วมึงมาเข้าเบ็ดหนึ่งไงประเด็นอะ
五条，二条，
เออ
二条，
สวยงามมา อย่างน้อยกูขอสัก ไม่น่าจะถึง100ขอสัก80ก็ยังดีโนะเบ็ดหนึ่งเราไปหวังเยอะไม่ได้โดนคือแม่งจ่ายมา40ก็บุญหัวแล้วอ่ะจริงๆนะ <laughs> เบ็ดหนึ่งแม่งจ่าย40ก็บุญหัวละ
二条。
ไป
全中。
มา63 บาท 92เอ้ยถึง100อยู่แล้วนะ แม่งแตกในแตกด้วยนะประเด็น
五条，三筒。
แต่ถามว่าดีใจไหมก็ไม่ดีใจอ่ะไม่น่าดีใจเลยทุกนะแม่งเข้า bet หนึ่งอ่ะแล้วมันแตกแต่ว่าหลักร้อยก็
五条。
ถือว่าโอเคทุกคนไม่ได้แบบ มันก็ดีใน bet หนึ่งของมันแหละแต่เราแม่งไม่อยากได้ bet หนึ่งอะทุกคนเราอยากให้มันเข้าฟรี bet สาม
二条。
bet สองอะไรมึงก็เข้าไปมาเข้าทำไม bet หนึ่ง
全中。
เฮ้ยหรือว่าผมย้ำนานเกินไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปเล่นกัน bet สามเลยดีกว่าแม่งข้าม bet สองไปเลย ไม่เอาเดี๋ยวแม่งไม่ combo ไม่ไปตามสูตรอีก โดนแดกยับยับบอกเลยนะทุกคนนะ
三筒。
นั่นไงทุกนะ แม่งไม่มาจริงๆยันหยดสุดท้าย <coughs> เปี้ยง ได้มาอยู่131 บาทแล้วนะ <sighs> หรือว่าเราจะข้ามไปหนึ่งไปเลยดีทุกคน เราไปเล่นไปสองดีกว่าป่ะ auto 10กดมือต่อฮะ มาไม่มาก็ โทษ bet หนึ่งแล้วแหละ bet หนึ่งแม่งเล่นเอาไปทุกอย่างอะทั้ง combo นอกทั้ง free game โอ้ แล้ว bet อื่นจะเหลืออะไรให้เล่นวะทุกนะ เราไล่ bet แบบบ้านๆเฉยๆเลยนะปกติเลย1 2 3ปกติ แต่ว่าที่มัน อ้าวมาตามคำขอทุกคน free game bet 2เฮ้ย มาอย่างนี้ก็ดีอ้าวไป ไม่รู้นะคือผมบอกว่า เล่น bet สูงมันไม่ได้การันตีการแตกเสมอแล้วนะ bet ไหนก็มีอัตราการแตกเหมือนกันหมดแล้วนะ คือหมายถึงว่า
五条。
bet สูงเนี่ย ก็ใช่ว่าอัตราการแตกมันจะเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะ คือมันก็สุ่มๆคละๆกันไปในแต่ละรอบที่เราเล่นนะครับผมนะก็พยายามหาดีๆนะ bet ไหนที่เฮ้ยแตก bet ไหนที่สวย
五条。
แล้วก็เทคนิคที่ผมบอกเมื่อกี้ด้วยนะว่าเฮ้ยไล่ bet ก็ไล่ bet ไปปกติเลย1 2 3 ปกติ
条，
แต่ว่าที่มันไม่ปกติคือ
条，红，
เรามีการ auto 10 ทีก่อนการกดมือทุกครั้งอันนี้คือเป็นตัวหลักตัวตั้งตัวตีของเราที่ทำให้เราแบบ เฮ้ยยังมีลูกเล่นในการเล่นอยู่ไม่ใช่ว่าแม่งบางคนเข้ามากดมือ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  กดจนจบจนตังหมดก็อยู่แค่นั้นนะไม่ได้ปังไปนองไปไหนกับเขาอะ
二条，
ตอนนี้โผล่ไปไกลแล้ว
五条，东园一点红。
สวย เรียบร้อยแล้วนะ176 บาท เฮ้ยรอบนี้ free game ไม่ได้น้อยนะแต่ว่าแม่งก็ไม่ต่างจาก bet หนึ่งตะแกะเอาจริงๆวะ หลักร้อยเหมือนกัน auto หมดไปแล้วนะมากดมือกันต่อ
东园一点红。
เอาเป็นเทอร์โบแล้วกัน100 กว่าบาทถึงหรือเปล่าไม่น่าจะถึงนั่นไง โอ้โหดูแถวแรกแม่งเหี้ยมากทุกนะ2 ขีดแม่งเต็มกระเจิงเลยไปต่อ
东园一点红。
บอกได้คำเดียวเลยว่าเต็มคาราเบลนะ ไปดูนะ มา bet 3 auto 10
八万
bet นี้เนี่ย free game ก็ไม่มีนะทุกนะ combo นอกก็ไม่เข้าตะกี้เราเล่นกันแต่ถามว่า combo มามันพอเล่นได้ก็พอเล่นได้ทุกนะ bet 3ตะกี้เนาะ
全中，三筒。
เฮ้ยสวยนี่หว่า312 บาทนะ เฮ้ย bet นี้ดีว่ะทุกคน ก็อย่างว่าและแม่งน้อยใจไง free game กูก็ไม่เข้าไปเข้า bet 1 bet 2กันหมด มีกดย้ำรัวขนาดนี้
二条，
ไว้ลงเหอะ ได้เหอะเชื่อมเขียวหน่อยโอ้ยไม่ออก40 บาทเฮีย ตัวแพงนะทุกคนนะ
五条，东园一点红，二条，五条，
โอ้ย400เอาดิ
五条。
แม่งอย่างมาแล้วนะโอ้โห เดี๋ยวเฮ้ย โมนอก bet 3มาดีมาก กัดปากไปหนึ่งทีแล้วนะเมื่อกี้ เสียงกูหลงเลยนะไม่ได้หลงเพราะแตกนะหลงเพราะเสียงหลงเพราะกัดปากตัวเองฮะโอ้โห มาเดี๋ยวผมขอลอง auto 30แล้วกันอ่ะภายใน30ทีนี้เดี๋ยวดูนะว่า combo มาหรือเปล่าถ้ายังมาอยู่เนี่ยก็ไม่ไป bet อื่นแล้วนะย้ำ bet 3นี่แหละ ไม่มาเลยวะโรนะ combo เล็กๆยังมาแค่แบบมึงก็เล็กเกินนะมาเป็นสตางค์ อ่ะโรนะก็ ประมาณนี้ละกันทุนน้อยถือว่าวันนี้เนี่ยก็ปั่นพอแบบหอมปากหอมคอกันนะครับผมนะตามอัตราการแตกตามตัวกลุ่มกันมาเนาะแต่ใครที่แบบอยากได้เทคนิคเยอะกว่านี้เนี่ยในตัวกลุ่มมีด้วยนะก็ไปถามคนที่เล่นกันจริงๆได้เลยนะเพราะว่าในตัวกลุ่มเนี่ยมีคนอยู่กัน โอ้ยหลายพันโน่นนะหลายพันเลยเยอะนะโน่นนะเยอะแต่ถ้านับทั้งหมดเลยเนี่ยของตัวกลุ่มวัฒนธรรมเนี่ยอยู่กันเป็นแบบหลัก 3-4 หมื่นนะอ่ะ พูดจริงไม่ได้โม้แล้วนะลองไปถามคนในกลุ่มกันได้เลยก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะเข้าเนี่ย <coughs> ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้นะครับผมนะก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม